สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมากินน้ำพริกปลาทูกินง่ายๆอย่างเดียวก็พอแล้ว ผักของเฮาก็มีหัวหอมนะคะ หัวหอม มันหวานเด้อจ้า กินดิบๆมันหวาน แล้วก็บักเขือต้ม บักน้ำ บักน้ำต้ม แล้วก็หน่อไม้ค่ะ มาค่ะ มากินนำกันเด้อพี่น้อง เอิ่ม พัดลมท่อเข้าข้อยบ่ นี่หัวหอม กินสดๆมันหวานป่ะ อืม หน่อไม้หวานหวาน อืม อืม ครับ อืม หน่อไม้สีง่ายๆมันแก่ อืม เป็นผม อืม เสียงผุ อยู่ตุ้มต่ำตุ้มต่ำ กิน กินข้าวสามทุ่มเหรอ อ้าวหวาน อืม ครับ ฝากถึงพ่อใหญ่มาร์คเด้อ อย่าสิให้ผ่าน กดอิหยังก็มีตายซุกู คือจั่งงมเข็มในมหาสมุทรนี่ แทนที่สิตั้งเป้าไว้ให้เราว่า เฮ็ดเท่านี้เท่านี้ผ่านเด้อ จั่งซั้นจั่งซี้ อิหยังคะ เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยคือรถขายโอ่งนี่บ่ สติค่ะ สตินิดนึงนะคะ อืม อิหยัง จะให้เฮ็ดจักกฎอยู่ไส กฎของเลี้ยวน่ะ กฎของการผ่านเลี้ยวจักอยู่ไส ผู้ลางคนคลิปฮอดวิวฮอดบ่ถึงร้อยผ่านแหม ผู้ลางคนเขาเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วบ่ให้เขาผ่าน มือสมัครเล่นโพดเจ้าก็ได้พ่อใหญ่มาร์ค อันนั้นจะสิปิดกั้นการมองเห็นเนาะ สะออนซั้นบ่ อืม อืม ปอกมันหน่อยโพดหอม สู้เฮ็ด YouTube ว่ามีกฎมีระเบียบมีหยังตั้งไว้ชัดเจนเนาะ บ่พลาดบ่พลาด อืม กินข้าวนะ กินได้หน่อยหนึ่งก็อิ่ม ตายตาย เป็นตาอ้วนไปหน้าแท้ กินได้หน่อยเดียวหนึ่ง จ่มผู้ใดบุคาจ่ม คาจ่มให้พ่อใหญ่ห่านั่นล่ะ พ่อใหญ่มากเมิกนั่นล่ะ อืมอืม อืมคลิปงามบ่ ไปก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจ้ะ จ่มให้เขากะลงคือเก่าล่ะคลิป เพราะว่า มันก็ต้องได้เฮ็ดคลิปลง YouTube อยู่แล้วเนาะ ก็ แบ่งเศษๆไปลงให้เลาแหน่จักหน่อย อืม <laughs> ไปละค่ะ พ้อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเด้อจ้าพี่น้องค่ะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ